สวัสดีค่ะหนูปุ้ยพาเข้าครัววันนี้นะคะ เป็นเมนูทำง่ายๆนะคะนี่ มีคะน้ามีปลากระป๋องแล้วก็มีพริกกับกระเทียมนะคะ เมนูของเราวันนี้ก็คือคะน้าปลากระป๋องนั่นเองค่ะเพื่อนๆ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ไปทำกันเลย ขั้นแรกเราก็ใส่น้ำมันนะคะ พอน้ำมันร้อนเราก็ใส่พริกกับกระเทียมลงไปผัดค่ะ ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะคะ ผัดให้หอมเลย พริกเม็ดใหญ่มาก อุ้ยฉุน อืม แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็ใส่คะน้าลงไปผัดค่ะ พูดเพราะนะคะเนี่ย คะน้า กระทะเล็กไปนะคะ กระทะเล็กมาก ค่อยๆผัดไปค่ะ ให้ผักสลดนะคะ หกลงไปแล้ว อืม กระทะอันใบน้อยๆของเรา ใส่ไปอีกหน่อย ทดแทนที่หกลงไป นี่ แล้วก็ผัดไปนะคะ เอา อืม ขั้นตอนต่อไปเราก็ปรุงรสค่ะ น้ำมันหอยนะคะ ผงปรุงรส นิดหน่อย น้ำตาลทรายค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วขั้นตอนสุดท้ายก็คือพระเอกของเราค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็โคเลโคเลนะคะ กลิ่นหอมมากทุกคน โคเลไปนะคะ ให้น้องเดือดสักนิดนึงนะคะ อันนี้เราปรุงรสได้ตามใจชอบของเราแล้วนะคะ แล้วก็ผัดน้องไปอีกสักแป๊บนึงเนี่ยก็เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะทุกคน เสร็จแล้วค่ะ คะน้าปลากระป๋องของเรา น่าทานไหมคะ เมนูง่ายๆนะคะ ทำง่ายอร่อยด้วย พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะทุกคน คะน้าปลากระป๋องค่ะ